สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงรีวิวสินค้าดีๆ มากันอีกแล้วนะ ช่วงนี้ซื้อของใน Shopee ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือช่วงนี้ค่าส่งเขาถูกนะ อะไรค่าส่งถูกเราก็ซื้ออันนั้นแหละนะครับ เราไม่ได้ยึดติดอะไรกับค่ายแต่อย่างใดนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับ เป็นหลอดไฟนะครับ หลอดไฟบ้านเรานี่แหละนะครับ ที่เขาใช้ขั้ว E ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ก็คือหลอดไฟ หลอดอะเออ หลอดใช้ขั้วมาตรฐานนะนะครับ E ยี่สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่ามีความพิเศษหน่อยก็คือมันจะเป็นรูปใบพัด หรือว่าเป็นรูปพัดลม หรือว่าเป็นรูปดาวอะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเรียกนะครับ สามารถที่จะกระจายแสงได้กว้างนะครับ วันนี้เราซื้อแบบที่มีความสว่างเยอะมาเลยก็คือ เก้าสิบห้า วัตต์นะครับ เพราะว่า ห้องของเรานี่ค่อนข้างมืดนะครับ มืดมากๆนะ เพราะว่าเราไฟเพดานเราเสียนะครับ แล้วเราไม่สามารถที่จะตะเกียกตะกายปีนขึ้นไป เปลี่ยนได้นะครับ เพราะว่าเพดานห้องเราสูงมากเนี่ย อย่าง อย่างอันเนี้ย เดี๋ยวให้ดู นะครับ เนี่ยไฟเพดานห้องผมมันจะสูงประมาณสามเมตรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยมันเสียหมดทุกดวงเลยนะ มันเหลือ มันเหลืออยู่ดวงเดียวนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนเปิดแล้วเนี่ยมันจะค่อนข้างมืดนะครับ ก็คือมัน ไม่รู้ดิ มัน มันไม่ค่อยสว่างอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่ขนาดตอนกลางวันนะ เนี่ย มันเหลือแค่ดวงนี้ดวงเดียวเห็นไหม มันก็จะสว่างแค่ตรงโต๊ะทำงานหน่อยเดียว ซึ่งไม่ ไม่ครอบคลุมเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาอีก ไอ้ดวงเนี้ยไปติดตรงนู่น ตรงขอบหน้าต่างนู่นนะครับ ซึ่งพอจะตะเกียกตะกายปีนขึ้นไปได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะสว่างกว่าไอ้ตัวนี้มากแค่ไหน อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูของกันก่อน โอเค แกะกล่องกันเลย เปิดมาปุ๊ กล่องมาสภาพดีนะ ไม่บุบไม่เบี้ยวแต่อย่างใด นะครับ อ่ะ เปิดมาก็เจอสินค้าเลย ไม่มี ไม่มีการห่อพลาสตงพลาสติกอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาเป็นอย่างนี้เลย เนาะ โอเคนะครับ อ่ะ นี่มันจะพับอย่างนี้ได้ เห็นไหม นี่เป็น ดอกไม้เป็นใบพัด เป็นพัดลมอะไรก็แล้วแต่จะจินตนาการนะครับ อ่ะ เราก็มาเสียบกับขั้ว E ยี่สิบเจ็ด ธรรมดาของเรานี่แหละ เปิดสวิตช์ โอ้โห ตาแทบบอด โอ้โห สว่าง สว่างมาก อือหือ โอ้ย สว่างจริง อ่ะ โอเค ปิดก่อน ไม่ไหวแล้ว แสบตา อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเทสด้วยการเอาไปติดตั้งบน พื้นที่ที่เราต้องการให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันว่ามันสว่างแค่ไหน นะครับ แล้วใช้ได้แค่ไหนเนี่ย ผมว่าเหมาะสำหรับทำเป็นไฟสตูดิโออ่ะ ติดกับ ขาตั้งกล้องอะไรเงี้ย โอ้โห โคตร ไม่อยากใช้คำว่าโคตรเลย แต่มันสว่างจริง โอเค และนี่คือตอนกลางวันนะ ความสว่างของไฟ <laughs> ตรงนี้ตอนบ่ายสองนะครับ สุดยอดอะนะ คือสว่างกระจายทั่วห้องจริงๆ ไม่ต้องเปิดหลอดอื่นอีกแล้ว นะครับ สุดจริง สุดจริง สุดติ่งมากนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเพื่อความมั่นใจเราก็มาดูตอนกลางคืนกันอีกทีว่ามันจะสว่างขนาดไหน อ่ะ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะครับ บอกเลยว่า สว่าง <laughs> สว่างทั้งห้องโดยไม่จำเป็น <laughs> ต้องมีหลอดไฟใดๆเสริมอีกนะ สว่างทั่วจริง คิดว่าถ้าอยู่บนเพดานนี่ก็สว่างมากทีเดียวนะครับ เหมือนกับว่าเราซื้อสปอตไลท์มา มันไม่ใช่ <laughs> มันไม่ใช่ไฟ <laughs> มันไม่ใช่หลอดไฟ มันเป็นสปอตไลท์นะ โอเค นะครับ ก็ถือได้ว่าคุ้ม คุ้มเลยทีเดียวนะ ใครอยากได้เนี่ยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ Shopee แล้วกันก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับ หลอดนึงไม่แพงร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เช็คราคาดูว่าเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แต่ร้อยนิดๆเท่านั้นเองรวมค่าส่งไม่ถึงร้อยห้าสิบอ่ะนะ ก็ลองลองเข้าไปเช็คราคากันดูนะอ่ะโอเคนะครับสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ ไปละ อือหือ สว่างได้อีก